โอเคนะครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กับ Mine Survival นะครับนี่ก็เข้าสู่วันที่ 8 แล้วนะครับอยากสร้างบ้านแล้วนะไม่อยากวิ่งเป็นคนเร่ร่อนนะครับแต่ต้องและลิ้นพันแต่ตอนนี้ไปไหนไม่ได้นะครับนะเนื่องจากอุณหภูมิเรามันลดเหลือเกินฮะจำเป็นจะต้องปิ้งตัวเองก่อนครับผม สภาพวันนี้ไม่น่าจะได้อะไรนะคิดว่าน่าจะได้ปิ้งตัวเองนี่แหละดูจากทรงนะครับ อย่างที่เห็นนะครับมาเช็คของกันก่อนนะมาดูกันฮะ diamond เราเหลือ3เม็ดนะครับบอกเลยว่า มีประเด็นแน่นะ ถ้าเรายังไม่เจอ diamond นะครับ แต่คิดว่าน่าจะเจอ diamond แหละนะไม่น่าจะทำร้ายจิตใจเราเบอร์นั้นนะทุกคน นี่ก็ผ่านไปเกินครึ่งวันแล้วนะครับเรายังจะต้องปิ้งตัวเองอยู่ โอเคทุบออก เอากองไฟลุกขึ้นมา ปิ้งจนสุกฮะบอกเลย มาดูครับว่าในหีบที่เราเห็นอยู่เนี่ยจะได้อะไรนะทุกคน ปรับ เอ้าได้กล่องพยาบาล เยี่ยมเลยฮะ อ่าฮะ แล้วก็มีแหล่งน้ำตรงนี้ครับเดี๋ยวเราตักเพิ่มเติมมานิดนึงเพราะว่ามันหายากนะกว่าน้ำจะละลายนะครับ เนี่ยที่เรายังไม่ได้บ้านนะสาเหตุนะครับสาเหตุหลักๆเลย คือเรายังไม่เจอที่มันเป็นแบบน้ำอ่ะที่มันเป็นบ่อน้ำใหญ่ๆอยู่ใกล้ๆที่ที่เราอยากจะสร้างนะครับก็เลยมาเดินหากันไม่รู้ว่าจะได้สภาพยังไงนะหรือจะต้องมาเก็บน้ำจากที่อื่นแล้วก็ขนเข้าไปในบ้านนะทุกคน ตรงนี้สงสัยเหมือนกันฮะ ว่าสภาพ บ้านเราเนี่ยมันจะเป็นไง ไหนๆก็ไหนๆฮะเราก็จัดการนะครับฟาร์มเลยเห็นมันมีเยอะก็ฟาร์มฮะ ฟาร์มได้ฟาร์มไป รอดตายมาได้นะบอกตรงในพีที่แล้วก็คิดอยู่ว่าเราจะได้ฟาร์มอะไรไหม มาเลย จัดมา กองไฟยาวๆอุ้ยเจอหมูหมูเดี๋ยว เจอหมูยังก็เจอทอง นั่นไงพูดถึงทองทองก็มาฮะเห็นทองไหมทุกคนแต่ไม่รู้จะได้ฟาร์มหรือเปล่า อากาศค่อนข้างจะโหดร้ายมาก เดี๋ยวงูเดี๋ยวใจเย็นเพื่อน ปักกองไฟไปฮะ เพิ่มความสว่างไสว กลางคืนมันน่ากลัว หลบได้ดิจิตอล หลบได้ ไม่โดนหรอก แต่ว่าตอนเนี้ย เราวิ่งติด เจอทอง จะได้ไหม ขยายกองไฟไหมฮะ จัดไปเลย เท่าที่ทำได้ ไม่ต้องวิ่งมาเพื่อน วิ่งมาแล้วก็วิ่งหนี ไม่ใช่ไร ขุดนะฮะ ได้แน่นอน แร่ทองตรงนี้ มาแล้ว แล้วก็ silver อย่าเพิ่งยุ่งกับเราได้ไหม เราขอฟาร์มก่อน ต้นไม้ครับ ชีวิตเราขาดไม้ตอนนี้ขาดเยอะเลย คือ Mine Server เนี่ย ใน Master Mode ต้องบอกว่ามันสวยนะครับ แล้วก็ดูสบายตาในส่วนกลางคืนนะ แต่ติดก็คือมันหนาวบ่อยนี่แหละ บางวันเนี่ยเราแทบจะเสียไปทั้งวันเลยนะครับ โดยที่ไม่ได้อะไรเลย เพราะว่าอากาศมันหนาว โอ้ ทุกคนงานเข้าแล้ว ขวานเราจะพังฮะ pickaxe เราก็จะพัง ถ้ายังไม่เจอ diamond อย่างนี้เนี่ย เดี๋ยวมีประเด็นนะครับ บอกเลย ฆ่ามันฮะ มันจะมีปัญหาเราก็ต้องฆ่ามัน หีบ โอเค ไม่ค่อยได้อะไรที่ต้องการ ตอนนี้นะครับ เราต้องการ diamond เป็นอย่างมาก จะพังหมดแล้ว อ๋อ ไม่งั้นเนี่ยเราจะต้องดูโฆษณานะ ซึ่งเป็นอะไรที่ไม่อยากดูมากๆฮะ แต่เหมือนเราจะเจอแล้วนะทุกคน เจองู แล้วก็มี diamond อยู่ข้างบนตะกี้เห็นแวบๆ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ตัวเด็กไปครับ เห็นไหม โอ้โห เนี่ย เกมมันก็ไม่ได้โหดร้ายเบอร์นั้น มาเลยเพื่อน แมงมุมตัวโตเราจุกแล้วเราจะโดนตีครั้งหนึ่งนะ ก็เลยไม่ค่อยอยากจุกนะครับ แต่หวังว่ามันจะไม่ใช่ diamond ก้อนสุดท้ายของเราอะนะ หวังว่ามันจะมาเรื่อยๆ ไม่งั้นชีวิตเรามันจะเศร้ามากฮะ หิวเข้าไป น้ำก็กินเข้าไป อาหารก็ กินเข้าไป โอ้ให้ตายเถอะทุกคน ทำไมสภาพเรา มันดูไม่จืดอย่างนี้เนี่ยเข้าห้องน้ำก่อนนะ รู้สึกเด ซ่อมของก็ได้ เราได้เสื้อทองแล้วอะ แต่เราเพิ่งใช้ยาไป ให้ โอเคมาละ มาฮะ หมามีหมาก็ฆ่ามัน กองน้ำใช่ไหม เราต้องการกองน้ำครับ แล้วก็ทุบห้องน้ำกลับมาด้วย ไม่ตาย ไดมอนด์เหลือ3เม็ดทุกคนให้น้ำมันกองเสร็จก่อนนะสังเกตยังไงครับว่าเวลาน้ำที่เราใส่ไปเนี่ยมันกองเสร็จแล้วนะครับสังเกตที่ข้างบนในส่วนของตัวถังที่กองนะมันจะไม่มีไอน้ำขึ้นมานะครับหรือว่าฟองน้ำเป็นละอองอะไรขึ้นมาเงี้ย เวลาที่เราเอาน้ำใส่เนี่ยสังเกตได้นะครับมันจะมีละอองน้ำขึ้นมานะทุกคน ตรงนั้นแหละนะ อะไรเกาะแขนก็ไม่รู้ตะกี้ เอ้า เราว่าจะเปลี่ยนรองเท้าเลยยังไม่ได้เปลี่ยนเลยนะเนี่ย ฆ่าหมูก่อนเลยฮะ เจอขอบเจอมุมแล้วนะแต่ว่ายังไม่เจอบ่อน้ำดีๆฮะ อยากจะไปลงถ้ำแล้วไงอยากจะไปฆ่าบอสบ้างครับ มืดละมืดไวไปไหนลูกพี่ มืดไวมาก มืดไวเกิน น่าคิดว่าเราไม่เห็นหรือไง เราเห็นเสียงรถนะครับ <laughs> อัดคลิปที่ไรเสียงรถมาทุกทีนะทุกคน ถือว่าโอ้ยเกือบเจียวกับดักถือว่าเขามาช่วยเราเปิดคลิปนะ ดังดังได้อีกไหมขอดังๆหน่อยขอเงี้ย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 หน่อย <laughs> ฮะวิ่งติดเจริญแล้วครับ แถวนี้ทำไมเราไม่เจอแหล่งน้ำบ้างครับ อย่าวิ่งติดได้ไหม โอเคนะครับหาแหล่งฟาร์มก่อน ไม่ไหวนะมันจะผ่านไปคืนนึงไม่ได้ ให้ตายเถอะเย้ยเราหลบได้ เราพริ้ว กระตุยฮะกระตุย ขนาดกับดักกันเดียวก็ยังแบบ มาตีอ่ะคิดเอาแล้วกัน ไม่ได้แหลกเราหรอกนะ <laughs> นึกว่าจะเดินติดกับดักกันนี้ ใกล้เช้าแล้วอดทนไว้ ขุดแร่ฮะขุดแร่แต่ต้นไม้น่าจะเช้าพอดีปะ เช้าเถอะเพื่อนให้ตาย เช้าที โอเค เช้าเป็นที่เรียบร้อย ตามหาแหล่งน้ำกันฮะ มีแร่ก็ฟาร์มนะ จริงๆแล้วปล่อยพวกนี้ผ่านแล้วก็วิ่งหา diamond เลยก็น่าจะได้อยู่นะ เพราะว่าเราต้องใช้ diamond อะ แล้วก็ถ่านนะครับในปริมาณที่เยอะมากตรงนี้ไม้เยอะกว่าถ่านอีกสักหน่อยเดี๋ยวก็ถ่านเยอะกว่าไม้นะประเด็น ยังไงก็วิ่งขึ้นไปเช็คข้างบนกันก่อนนะเอาให้มันเรียบร้อยว่า ตรงเนี้ยนะครับมันน่าสร้างบ้านไหมมันพอสร้างได้ไหมอะไรเงี้ย ตรงนี้ไม่น่าจะสร้างได้นะทุกคนมันเป็นที่เก่าของเราอ่ะที่เราเคยมาทำไว้นะ แต่ว่าเหลี่ยมๆมุมๆตรงนี้ก็สวยเหมือนกันนะ แต่มันยังไม่ดีพอคือมันไกลน้ำเกินนะครับ ไกลน้ำไปก็ไม่ไหว มันหาน้ำลำบากแล้วชีวิตเราก็จะลำบากตามไปด้วยฮะ เสียงรถนะเสียงโคตรดัง บอกให้เขามาเขาขี่มาจริง <laughs> Airdrop โอ้ย เสียงเบามาก น่าจะดังกว่านี้อีกหน่อย ปากกองไฟไหมฮะ เอ้าเราเจอถ้ำแล้วเนี่ยแต่เรายังทำอะไรกับมันไม่ได้ทุกคน เนี่ยถ้ำให้ตายเถอะ ชีวิตเรามันน่าเศร้า Diamond ก็เจอเม็ดเดียวจริงๆเหรอไม่นะทุกคน EP นี้มันจะเจอ diamond เม็ดเดียวมันไม่ถูกต้องให้ตายเถอะ จิ้มหมูครับ ฮัลโหล diamond เราไม่สามารถลงถ้ำได้นะครับเนื่องจากเรายังไม่ได้แบบ ทำสว่านขึ้นมานะถ้าเราทำสว่านขึ้นมาเนี่ยเราจะสามารถลงถ้ำได้นะครับเพราะมันจะต้องใช้สว่านในการเจาะเข้าไปมั้ง ไม่งั้นมันจะขุดเพชรไม่ได้นะให้ขุดแร่เพชรอะพวกนั้นอะ แต่ชีวิตเรามันโหดร้ายมากเลยนะเนี่ยไม่เจอแหล่งน้ำจริงดิ แต่เราเจอหมาครับ เจอหมากับตัวอะไรสักอย่างที่มันกำลังไต่ที่แขนเราเนี่ย ตอนอัดคลิปอยู่ชอบมีอะไรมาก่อกวนเหลือเกินตายไปซะ เหมือนจะไม่ได้มีแค่ตัวเดียวนะหมาเนี่ยเหมือนจะมีอีกหลายตัวเลยฮะได้ยินเสียงจริงๆด้วย เฮ้ยเพื่อน เย้ตีเราไม่โดนหรอกเราใส่รองเท้าทองแล้วก็วิ่งไวมากแล้วจะมืดอีกแล้วจะมืดอีกแล้ว มืดไปไหน มืดไปมากโอ้มาไงวะเนี่ยฮัลโหล what the fuck หมาโอ้โห เกือบตายทุกคนเฮ้ยโอ้โหจะตายจริงไม่ติงนางเลือดเหลือ50 what the hell อะไรวะเนี่ย โอ้ยหนูแก่มาไง อ้าวสภาพ จะกั้นใจตายเสียให้ได้ฮะเลือดแค่นี้ โอ้โห แทบจะไม่อยากจะเดินเลย สภาพ ตึงจัดนะทุกคน <laughs> EP นี้อะไรวะเนี่ย ไม่เราขอฟาร์มก่อนไม่วิ่งโคตรเร็ว ให้ตายเถอะ วิ่งเร็วไปไหนเนี่ย <laughs> สภาพเลือดเหลือ50ให้ตายจะตุยไหมทุกคนคิดว่า เฮ้ยแต่ว่าเราใจดีสู้เสือครับไม่ตุยหรอกนะ เรามันเข้มแข็งอยู่แล้ว คือตะกี้มันเกิดมาตรงที่เราวิ่งไปพอดีเลยนะ สภาพ จิ้มลิ้มกันเลยทีเดียว ติดขอบแล้วนะทุกคน ดูดิ โอ้โห อย่าเกิดดักหน้าอย่างงี้ดิ เราก็ไม่ได้วิ่งแบบทิ้งแกไกลนะเพื่อน ให้ตายเลย เนี่ย แล้วพอเราวิ่งใกล้มันก็ตามแบบ โอ้ สภาพดูไม่จืดฮะ โอเคนะครับ EP นี้ก็บอกเลยว่าน่าจะยาวนานนะ เกือบ 20 นาทีนะมั้งดูจากทรง ก็ขอบคุณทุกคนครับที่ติดตามรับชมแล้วก็ลุ้นกันไปด้วยกันฮะ ในส่วนของการเอาชีวิตรอดนะ ก็สภาพตอนนี้เลือดเหลือ 50 คิดว่ามันดูไม่ค่อยจืดนะทุกคน โอเคนะครับ EP ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันฮะว่าเราจะแก้วิกฤตตรงนี้ยังไงฮะ จะสามารถหาเลือดมาเติมนะครับ หรือว่ามีวิธีไหนที่เราพอจะแก้ได้บ้างนะครับ ไม่งั้นเนี่ย ถ้าเราพลาดโดนตีอีกสักครั้งเนี่ย เราอาจจะตุยกันเลยก็ได้นะครับ เสียงดังไหมทุกคน เสียงไม่โคตรดัง โอเคนะครับ ยังไงก็ขอโทษเรื่องเสียงรถด้วยนะครับ แล้ว EP นี้ก็ต้องขอตัวลากันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ฮะกับ My Server ครับ วันนี้บ๊ายบายแล้วครับ